สวาิยปะขยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโวัจพคังมวยิีใจยสวาสตวะสัจายุวัจเฉววเสตเถรพวันตุเถรพวตุสละพัังกลั สพวทานุวนะสัทธาสทียภาวนตุเตภวตุสัพมังลังังนตุสทาสธมาุภวทธาโทยภาวนตุเตภวตุสพ i'll <tries>